ขอนำท่านผู้ชมมาสู่การถ่ายทอดสดกิจกรรมโครงการที่สำคัญนะครับภายใต้ชื่อโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งมาอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในขณะนี้ซึ่งเป็นครั้งที่ 21 แล้วครับหลังจากที่ครั้งแรกโครงการนี้ได้เริ่มขึ้นที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลพี่น้องประชาชนครับได้เห็นพลังที่สำคัญของคนไทยทุกหมู่เหล่าเช่นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสถานที่ที่เราได้มายืนพร้อมกันในขณะนี้เรียกกันว่าสวนศรีธรรมโศกราชครับด้านหลังคือกำแพงอันแข็งแกร่ง เป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญของเมืองนครศรีธรรมราชจากอดีตสู่ปัจจุบันเราจะสร้างสรรค์ให้จังหวัดนี้เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความสามัคคีและความเข้มแข็งท่านผู้ชมครับวันนี้ไม่เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับทั่วประเทศไทยเราจะขอเชิญชวน พี่น้องทั่วประเทศนะครับมาร่วมกันร้องเพลงชาติและเคารพธงชาติพร้อมกันในเวลา 18 นาฬิการอกันสักครู่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของพี่น้องประชาชนนะครับที่วันนี้แม้ว่าฝนฟ้าจะโปรยปลายลงมาบ้างนะครับแต่ว่าพี่น้องด้วยความตั้งใจ จาก 23 อำเภอทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เดินทางกันมารวมกันนะครับทุกคนนั้นก็จะมีธงชาติไทยอยู่ในมือนะครับเป็นศูนย์รวมดวงใจคนไทยทั้งชาตินั่นก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สำหรับการแสดงนั้นเป็นศิลปะประจำถิ่นนะครับซึ่ง ในขณะที่ชมอยู่ทั่วประเทศในขณะนี้นะครับเราก็ได้เตรียมนะครับในส่วนของเอกลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชให้พี่น้องได้ชมกันเรียกกันว่าชุดการแสดงโนรา ในวันนี้โนราที่พี่น้องได้ชมนั้นนะครับเป็นศิลปะท้องถิ่นของภาคใต้เป็นที่นิยมกันมากโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งการแสดงในวันนี้ก็ได้เลือกชุดรำโนรามาเป็นการประชาสัมพันธ์ศิลปะวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นปากใต้นะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และก็เป็นการร่วมกันสนองนโยบายในโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งมีผู้ คือพลังรักพลังสามัคคีที่ยิ่งใหญ่คือพลังทั้งหญิงชายได้ร่วมใจคือพลังไทยเข้มแข็งแกร่งทั้งแผ่นดินพลังสามัคคีในวันนี้เป็นความดีแห่งศาสตร์และศิลป์นาฏกรรมรำโนราคุณค่าแห่งแผ่นดินจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชประกาศไทยมีความหมายให้ไทยรู้รักความสงบให้ไทยพบคุณธรรมนำสดใส ให้ใจชื่นไทยตระหนักรวมหลักชัยเพลงชาติไทยจะกึกก้องท้องฟ้างาม ซ้ำนครศรีธรรมราชนั้นเป็นหัวเมืองที่ยิ่งใหญ่ครับสัญลักษณ์ก็คือเมือง12นักษัตริย์เป็นรูปสัตว์12 อย่าง 12 สิ่ง 12 สัตว์ด้วยกัน ที่เป็นสัญลักษณ์ของหัวเมืองต่างๆนะครับที่ได้ขึ้นอยู่กับเมืองนครศรีธรรมราชส่วนด้านหลังกำแพงก็เป็น ของเก่าแก่ที่ยังอนุรักษ์กันไว้ครับเป็นกำแพงเมืองเก่า นะครับนี่เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่ามีวัฒนธรรม มีศิลปะ ที่เข้มข้นนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงมาสู่ความสามัคคีของทุกศาสนา ทุกเชื้อชาติที่รวมความเป็นไทยไว้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ณ แผ่นดินด้ามขวานทองแห่งนี้ มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสมแก่การเกษตรกรรม มีความมั่งคั่งสงบสุข เป็นแหล่งกำเนิดศิลปะและวัฒนธรรมอันดีงาม ก่อนที่จะรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับอาณาจักรสยาม นครศรีธรรมราช เคยมีฐานะเป็นศูนย์กลางของราชอาณาจักรโบราณ นามว่าตามพรลิง มีเมืองนักษัตริย์อยู่ภายใต้อำนาจ 12 เมือง ต่อมาในรัชสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เจ้าพระยาศรีธรรมโศกราชเจ้า ขึ้นรั้งตำแหน่งเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ทำการรวบรวมหัวเมืองปลายแหลมมาลายู เข้าเป็นปึกแผ่นกับสยาม เป็นคุณูปการต่อผืนแผ่นดิน เป็นความภูมิใจของชาวนครศรีธรรมราชเสมอมา
เวลา 18 นาฬิกา
นั่นเป็นพลังจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในวันพรุ่งนี้จะเป็นการแสดงความสามัคคีของคนในชาติที่จังหวัดนครสวรรค์ในเวลาเดียวกันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ